ตื่นเต้นลุ้นด้วยก่อนลุ้นด้วยก่อนว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากช่วงที่แบบขาดอุปกรณ์วาดรูปมานาน ตอนนี้ห้างเปิดแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปตะลุยกันนะคะ วันนี้ไปที่ บี ทู เอส ไปสอยอุปกรณ์มาได้มาเยอะเลยทั้งแบบปากกาทั้งสีต่างๆ ครบเซตเลยนะคะ ตั้งใจมากๆเลยนะ ว่าจะแบบแกะแกะแกะ unbox แล้วก็รีวิวมาให้ดูว่าสีมันใช้ดีไม่ดีแบบไหนยังไงอะไรที่น่าซื้อมา เอานี้ไปก่อน Mont Marte สามสิบหก สี Fineliner Roll Set นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ว้าว เป็นก้อนก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับการพกพาดีแหละ เป็นเซตแกะมาแบบนี้ความพกง่ายก็มีประมาณนึงเลย ก็เซตนี้ใช่ป่ะ มันจะมีความสะดวกตรงที่มันแบบมันม้วนอะเก็บเก็บได้อะแต่เมื่อกี้ดึงออกมาแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะเก็บยังไงเหมือนกันนะ มันเยอะอะก็มาเรียงสีกันเองแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเซตต่อไปกันดีกว่าว่าเซตนี้จะน่าสนุกแค่ไหน อ่านที่กล่องใช่ป่ะเขาบอกว่ามันเป็นแบบ dual tip ใช่ป่ะมีสองฝั่ง เซตมี สี่สิบแปด ชิ้นนะ หัวเล็กกับหัวใหญ่ มันมีความชอบมากเลยรู้ป่ะเวลาที่แบบซื้อสีมาแล้วจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าใช้สี รู้สึกว่ามันเรียงไว้สวยแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยน่ารักจังเขาบอกว่ามีเส้นเล็กนะ ศูนย์จุดแปด แล้วก็มีตัวบลัชนะคะ สามจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนี่เลยนะเหมือนแบบคอนโดสี่ชั้นโอ้แล้วก็จะมีเป็นเซตแบบนี้ แบบนี้อ๋อแบบนี้ จริงๆด้วยหนึ่งแท่งมีสองสีไอ้หนึ่งแท่งมีสองด้าน ด้านเล็กกับด้านใหญ่ เวลาเก็บนะคะมันจะมีด้านหนึ่งนะเป็นด้านเล็กอีกด้านหนึ่งเป็นด้านใหญ่นะ ถ้าเกิดเรียงไม่ถูกก็เสียบไม่ได้ อันต่อไป อันต่อไป อันนี้นะเป็น marker ยี่สิบสี่ สี เหมือนของเล่นใหม่แล้วก็จะตื่นเต้นนะแล้วก็จะงงๆว่ามันใช้แบบไหน เออ อันนี้จะมีเป็นหัว หัวแบนๆ ปกติไม่ค่อยได้ใช้อ่ะค่ะ ชอบใช้เป็นด้านแบบหัวกลมๆมากกว่า เออ อันนี้ระบายเรียบดี มาถึงชุดนี้ชุดใหญ่มาก ตื่นเต้นมากแต่เกิดมาไม่เคยซื้อสีเซ็ตใหญ่มาขนาดนี้มาก่อน เก้าสิบ ชิ้นนะ ข้างในมีหลายอย่างมากๆเลย มันน่าจะเปิดอย่างนี้ ทำเสียงไว้ก่อน ตื่นเต้น เข้ามาก็จะแบบเป็นสีอลังการงานสร้างมากเลย มีแผ่นนี้รองให้ด้วย อ๋อ เพราะว่าสีด้านนี้มันจะเป็นเหมือนสี oil pastel อะถ้าไม่มีกระดาษนี้รองใช่ป่ะ มันอาจจะแบบเละเลอะเลอะเซตนี้ก็จะมีอะคริลิก oil pastel มีพู่กันสองอันอ๋อมีดินสอ มีดอกดินสอ แล้วก็ยางลบ ก็อันนี้เป็นปากกาเมจิกนั่นเอง ถ้าเป็นนักศึกษานักเรียนเด็กๆอะถือไปโรงเรียนอาจจะหายทั้งกล่องเลย แล้วก็สีไม้ก็น่ารักดีนะต๊อก แล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าค่ะ ลอง test ว่าสีเป็นยังไงบ้างคะ ก็พอใช้มาทั้งเซตอันนี้ใช่ป่ะถ้าให้เลือกอันเดียวอะว่าจะซื้ออันไหนอะก็จะซื้อเซตนี้ที่มันเป็นหัว brush สองอันนะคะเพราะรู้สึกว่าครบดีแล้วก็แบบโทนสีเขาน่ารักเนาะแล้วก็วาดแล้วสนุกดีรู้สึกแบบได้ใช้แบบหัวแปรง brush นะคะไอ้ตรงหัวแปรงที่มันเป็น brush อะมันจะมีความแตกๆนิดนึงนะมันจะให้ความรู้สึกแบบดูเป็นธรรมชาติอันเนี้ยชอบนะ แล้วก็เซตเนี้ยเซตใหญ่อะตอนแรกก็ว้าวจังเลยนะอยากจะบอกว่า <laughs> ใช้ ไอ้สีเนี้ย สี oil pastel อ่ะไม่ได้ใช้มานานมากอ่ะแล้วมันไม่เข้ามือก็เลยรู้สึกยังไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็สีไม้สีไม้โอเคใช้ได้นะคะแต่ที่ประทับใจในกล่องนี้นะกล่องใหญ่เนี่ยชอบอันนี้แหละกับแบบกับชอบอันนี้ไม่คิดว่าไอ้ปากกาอันเล็กๆเนี้ยจะเขียนดีเป็นเมจิกที่เออเขียนเราชอบนะถ้าเกิดมันจับแยกออกมาใช่ไหมก็จะซื้อเซตนี้ตรงนี้อันนี้ถามว่าชอบไหมใช่ปะด้วยความที่ใช้ปากกาหัวตัดไม่เป็นอ่ะมันมีด้านนึงเป็นหัวตัดอ่ะก็จะใช้แต่ด้านหัวกลมนะถ้าใครชอบก็ได้นะสำหรับด้านนี้นะเพราะว่าสีก็สดใสดีเลือกเอาตามความชอบเลยนะถ้าใครแบบว่าอยากจะเขียนตัวหนังสือที่ใช้ปากกาหัวตัดด้วยอันนี้ก็เหมาะดีแต่ถ้าตัวเองหนึ่งชิ้นในนี้ที่ซื้อแบบไม่ลังเลเลยก็คือเจ้าปากกา หัว fineliner หนึ่งฝั่งนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นปากกาหัวพู่กันชอบมากเลยคิดว่าถ้าใช้แล้วต้องมันแน่สี่สิบแปดสีเขียนแบบสะใจเลยลืมยี่ห้ออื่นไปได้เลยค่ะถ้าเกิดใครใช่ป่ะแบบเห็นแล้วแบบปิ๊งปังเกิดชอบนะคะก็แวะไปช้อปปิ้งได้ที่ บี ทู เอส ทุกสาขาเลยนะคะตามช็อปต่างๆหรือว่าในออนไลน์ก็ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย